สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนทุกการรับชมมาเด้อค่ะเด้อกินของง่ายนำกันค่ะพี่น้อง ป่นปลาค่ะพี่น้องป่นปลา ป่นปลาผักดองแกงสายบัวค่ะพี่น้อง ผัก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 บัดนี้มาเบิ่งผักนำกันพี่น้องผักหลายคัก ผักหลายคัก กินข้าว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 กับแม่แต่ว่าแม่บ่ทันกินพี่น้อง แม่นางเซ้ยเด้อพี่น้อง <laughs> มากินข้าวน้ำก็บ่กินน้ำดิแม่ก็ได้ เออ กินรสสูพะนะ เดินทางเดินทางเหมือนสิเดินทางพี่น้องก่อนเดินทางกินข้าวกันก่อนค่ะพี่น้อง
กินบ่ลง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาแม่มาแม่
ไปกินบ่ลง
แม่ <laughs> อีแม่กินบ่ลง <laughs> อีแม่กินบ่ลง
กินน้ำตาลก่อน ให้มันเจ๊ๆแล้ว
มาอันนี้เอง ทราบว่าแน่ท้ายคลิปอยู่เอ้า
ให้มันหลานละบาด
พี่น้อง พี่น้อง
ว่าไปกันตัว
เดินทางกันแล้วพี่น้องกลับกรุงเทพ
ไม่ไปนำกันตัวกันแก่ปะ
มาไปนำกันเจอดิ
สิกลับกรุงเทพแล้วพี่น้องมาค่ะมากินข้าวค่ะพี่น้องกินข้าวกับป่นค่ะพี่น้อง
อ๋อ มันกินสมตีแล้วมันยังอีก
ข้าวกับป่น
นี่ละ
กินแล้วกินแล้ว
รถบักเกียงรถบักกินละมัน
ข้าวกับป่นพี่น้องมึงพักแน่ล่ะมึงพักใจยบัตรนั่นแหละพี่น้อง บักทั่วยังก่อนท่านนี่
ตัวแป๊บ
บ้าเพื่อแปะก็สิไปแปะ
ตัวแห้ง
กินไปละหุ่นตั้งดวงหุ่น
เพื่อยังก่อน
กินจังดวงใส่
เดี๋ยว
นี่
ไปแล้วแล้ว เอามื่อนั้นไผมาขายน้องเขาช่วยอย่าง
ตัวแห้งตัวแป๊บ
อืมเพื่อแปะมันเลือดไปแปะเลย
เขามากิน
พูดนะกลมๆอ่ะเนี่ย
แบบเงา
อืม
ตัวแป๊บ
<laughs>
ตัวแป๊บ
นั่นคือว่ากินบ้านไงนั่นคือว่า
ก็แปด
อืม
มากินข้าว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเพิ่นน่ะพัก
เออมันยังก็แปดพัดเนาะแมวน้อยแม่นบ่แม่
พัน อืม
อืม
ค่ะบอกมันพัดน้อยเออ
คนละพันแม่นบ่ อีกพันหนึ่งมันสิเป็นแบนๆนี่พี่น้องหวานค่ะพี่น้อง
แม่นแบบเดียวกันนี่ล่ะแต่ว่ามันก็กินน้องเขา
ไม่แม่
ตัวแป๊บ
นี่บันเอาค่อยปั้นมาแล้วได้ยาย
อืม
ปั้นมา
อืม ไปไปเลย
เจ้าไปกินข้าว
ไปเลยมากินข้าว
พี่น้องจังเสียเฮฮาญาติพี่น้องทั้งหลาย สิกลับกทมกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแล้วพี่น้อง กินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง
แสบเลย
ผักกะไรครับพี่น้อง คนนี้ น้ำส้มผักดอก
กินเนี่ยมันไอเนาะ
ห้าเดือน แค่เดือนกว่าสองเดือนกว่าถึงจะถึงไม่
ไอก็ก็ก็
ต้องการไปต้องการแล้วแม่เนาะ
พี่น้อง พี่น้อง
ไปเที่ยวทะเล
เขาจะกินเป็นบ่เนี่ยค่ะ
อืมมองคุณเรียกมองจะไปกัน
บักถั่วเฮีย
ไปปะสิจองบ้านไว้
หน่อยก็ไป
กินกับป่น
จองข้ามปีไปที่แมงดิยังไงอยุ่เงียนหลังน่ะ แต่เราจะกูบ่เดี๋ยว ยินแต่เสียงอือมีโหด
พี่น้อง
อะไรสิ
พี่เชิญแม่ไปทะเล
อะไรจอนสิ
ตอนนี้
พี่เชิญแม่ไปทะเล
อ๋อ อ๋อ ส่วนเราไปขอนแก่น
ตั้งแต่นางยี่สิบเอ็ดชั่วโมงกันแล้วส่วนน้า
นั่นน่ะ
เบิดสมองแล้ว
ถ้าว่าอัน
นับไปมาเบิดสมองแล้วแล้วบอลซ้อน
ถ้าเราขึ้นรถไปขอนแก่นสินะ
อ่ะ อ่ะ
อืม
เราก็เลื่อยไปเถอะนะ
จับจับ
ลง
อืม
ได้ดิ
บ่จังสิบ่ก็จักหน่อยเด้มันตัวบ่ได้
เป็นไงนี่
อืม
นี่
แบบ
แซ่บบ่
เออเอาก็สิไก่แท้เอิ้นขอนแก่นสิว่าติ
ยังบ่ น้ำมันหลายหดบ่เนาะบัด
อืม
มันมะพร้าวหลายบ่
อืม
อืมครับ
เก่งอยู่เจ้า
อืม
เข้ากันแล้วก็พ้นอยู่เจ้า
อืม
เนาะ
ว่าแกงใส่บัวมันบ่เคยกินหรอก
แซ่บอร่อย
กะทิสายบัว
แซ่บ ว่าถ้ากระนั้นผมว่าคุณเด้อนี่ก็
หืม
นี่ก็คุณแห่งแซ่บครับ
อืม
มากกว่าแบบนี้
ก็ขอบคุณที่
มันน่ะ
ทำข้าวพี่น้อง ไปกินกับคน
ยายก็
ผักบัวสดนี่แล้ว
อืม
บัวบ่เน่าได้นี่บัวสด
งามเนาะ
มันกรอบ อ้าวเจ๊ เจ๊มากินก่อนเร็ว
เอิ้นไรเขาสิให้
มากินกับยายก่อนเร็วเร็วเร็ว
อันยายเอาเอิ้นวัดมือ เขาเราตามมือมือได้
มากินก่อนค่อยกลับได้กลับแน่ๆวันนี้
กินข้าวก่อนเดินทางพี่น้อง เริ่มยานเริ่มยานค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อมา
คนแม่
แม่งมาเนี่ย
ถึงก็เราตรงนี้
หืม
มาเด้อมาเด้อ
ขึ้นหมูที่เนี่ย
อืมอืมนี่แล้วก็กินได้ไง
อืม
ยาย
นี่อยู่
เอ้ยเครื่องกระทะ
กระเดาอันนี้มากระเดา
จะให้แม่เอา
อืม
ของอันบ่เบิดเด้อ
เอานั่นนี่
ได้ค่ะเนาะ
คุณน่ะ กินไป
นี่นี่ต้นน่ะ
มันกินมากินข้าว
ได้ครับ ได้ค่ะ
กินแล้ว
อืม
จิ้มสะเดาต้นนี่กัน
แล้วก็นี่ละตักข้าวเจ้า
คนละต้นปะ
ราด
สะเดาต้นนี่สิไม่ไหวอามาดิสิให้แม่เต้เอาไปนี่
มันก็พัดน้ำหมักเตะ
อืม
มาแต่
เอารถนี่มา
พี่น้อง
อาหน้าบ้านจุ้ย
เบิ่งค่ะเบิ่ง
มา
ของมันหลาย
แซ่บต้น
หลายค่ะ
ที่ดีบ่
อืม สะเดาต้นนี่แซ่บ
บอกแล้วรถตู้มันเขาก็เป็น
อืม
แบบ
ไม่ดีบ่
อืม พอดีพอดี
ของอยู่มาย่างเมื่อเนาะของมันหลาย
อืมนี่มาตะบันของเจ้า
อืม อืมครับครับครับ
จักหน่อยสิจะซื้อมินิบัสเด้อ
นี่พี่น้องมกมก อันนี้มกมกสมองหมู
ญาติหลาย
ซื้อตามใจดิ
เออซื้อใส่
มกสมองหมูค่ะพี่น้องอันนี้ก็เฮ็ดเองนะคะเนี่ย
เออเต้เต้ง่ายขึ้นเป็นบ้าวแน่นเลยดิ
อืม
ใส่รถมาแล้วหรอวะ
ห่อหมกสมองหมู
มันก็มากินน้ำกันนี่
ไปปั่นมาแล้ว
โอ
ห่อหลายอย่างค่ะพี่น้อง
้ยหน่อหา
อยากผสม
หน่อยมันก็มากินน้ำมันนู่น
แกงกะทิสายบัว
งามให้นี่แล้วไม่
ที่บ้านก่อนดิ
สมพักสมพัก
ขาดแล้วแล้วบ่สิจะ
พี่น้อง
โอ้
หากินกับคน
สะเดาบอกคนนั้น
อยากเห็นแล้วสะเดา
มีบ่สะเดาบ้านเพิ่น แซ่บ
แซ่บแซ่บ
ก็ดีครับ มันปลูกกระสลดบ่ เป็นนวด
นวดเนี่ยสิ
ไม่ดีเลย
อืม
ก็
แซ่บ
ตั้งกัน ตั้งผักอยู่
อืมจะเป็นอย่างเมียอะไร
หอดเป็นบ้าน
ไม่ดี ตั้งว่ามาแล้ว
มันเขียนมับดินี่เหรอนะ
อืม อืม
อืม
หอดน้ำหิวก็ด้วย
ไม่ใช่
ฮะ
อ่ะ
อย่าง
นี่นี่
มัน
อืม
อันนั้น
คือไม่กินอย่าง
อืม
อืม
กรอบ
อืม
แล้วลำกันอืม
ไม่ลำบาก
อืม
มามาอยู่สองมามา
เนี่ย
ตรงน้ำ
ถั่วฝักยาว
มาเด้อผู้เห็ดกินหิวเลยนะ
หวานหวานแซ่บ
ถ้าเออแล้วไม่กินเหรอ
ๆเข้ามาเด้อเข้ามาเด
ไปกินน้ำแบบเปิด
้อ
นี่คือว่า
กินแล้ว
เอากินแล้วแม่ กำลัง
อันนี้ก็ที่สายบัว
ก็กินนั่นก็พัดก็มาเสีย
ก็ผักพี่น้องไม่บัดสุผัก
นั่งกับพี่กับห่อน
อ่อนนี่นะ
เออ
เหมือนเสีย
เอาห้องมันหนาว
อืม มันเพื่อแห้งพี่น้องกับปน ถั่วแห้ถั่วแห้ อันนี้ก็ผักกันจอง ผักกันจอง
นั่นก็ชาติจะโตเมื่อใดเฮ้ยเดือนใดก็เฮ้ยใช่
นี่น่านี่น่า
มีหน้า
นี่สาอืม
นี่ก็ปนมัน
โอ้ ก็รู้สึกว่ากระชาติยังหนาวอยู่นะ ปีที่แล้วมันแค่มากไปเบิ่ง
ของดีมีประโยชน์
รุ่นหมู
มันห่อน
ของดีประโยชน์มีประโยชน์
นั่งอยู่ ความห้องใคร
อืมห้องใครแบบ
อืม
อืม
มันก็นอนใครเองเลย
แสบแสบคนละคน แล้วบาบางก็แสบแล้ว
อืม
มาเลี้ยงบ่แสบเนาะ
อืม
มา
ก็ปนคือกันครับ อืม
อืม ไหนเนี่ย
แซ่บ
อืม
พี่น้องงามครับ
แสบน้องแสบ
แซ่บพี่น้องแซ่บมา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 
มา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 
อันนี้ไอ้นี่ไพ่ ไม่ว่าต้องการ
มาจะไป
<laughs> ให้ไปแล้ว
มา
บอก
กันเนี่ย
อันมาก็บอกล่วงหน้าหลายมื้อเนี่ย
จะไปเที่ยวประเทศเด้อ
ให้ไปแล้วก็เนี่ยยังถามอุ้ย
เสีย ปวดเฮียนน่ะ
อืม
ฮอดกรุงเทพปะเนี่ย
สิไปหอประเทศ
เดี๋ยวกรุงเทพอยู่จีสามมือ
มึงแล้วฮอดกรุงเทพยังถามมือมากหรอ
อืม
ท่านอย่าไปอยู่
จะสิไปหยังเด้ใช่
อืม
ไม่ทันได้ไปหอดทางมือมาแล้วท่าน
อืม กวดเทียนวะบอกลงหนาเนี่ย
อืม มากวนตั้งนี่นะ
ย่ออะไรมันเบิดนั่น
บ่แน่ล่ะฮะได้ไปเที่ยวต่างประเทศ
โอ
ได้ยินปะไม่ใช่ว่ากวนมาแต่มือนี้แล้วจ้ะ
้
ถ้าได้ไปต่างประเทศจะจั่งใด
เออเออไปไปไป
ไปไป
ไปเที่ยวเพื่อนนั่นเนี่ย
ไม่หาคลิปใหญ่เงินหลานเขาต้องมาให้ก็ไปกรุงเทพ
อืม
เออ
ถ้าได้ไปเที่ยวต่างประเทศเนาะ
แม่ง
ถ้าได้เมียก็ถามมือมาแล้ว
จับฉลากจับฉลากได้ในห้างมาเขาให้มาหยิบหยิบไปเที่ยวต่างประเทศ
อันนี้เดี๋ยววันที่หนึ่งเห็นแหละ
นะ
เอามาใส่ก้อนดิค่ะ เอ้าก็จะซื้อไว้ในถังน้ำแข็งบนโลกมากิน
เนาะจับ
เออ มันก็แต่เขากินคาบแรกคุณแล้ว มื้อนี้น่ะเออ
อืม
เอาใส่ถุงใส่มัน
อ๋อเนาะ ว่า
มีประโยชน์เด้อ
เนี่ย
ถุงไว้
ค่ะพี่น้อง
ก็ใช่
โอ้โห ล่างใส่มัน
อืมสมผักกินแน่
ไปปน
แต่
สมผัก
ปลามันก็แสบกว่าแก
วันพุธวัน วันพุธเขาไปตลาดฟังผม
นิดหน่อยก็เริ่มกินน้ำโม่บ่เด่น
นะ
อืม
ไปปนปลาก็แสบแบบ
ไปเอา
อืม
บ่ดังไรบ้านเมียจะพ่นดอกไฟเดียว
อะไร มันเราใส่เมียวันนี้เนี่ยมันว่าเมียมันเพิ่น
เออ แซ่บไปเจ้า
มันนอน
อะไรมันสิเจ้าเมียวะเดี๋ยวต้องถามว่าไผต้มไผต้ม
อ่า
ข้าวต้ม
เออเมียต้ม
ข้าวต้มเป็นผู้ต้มเหรอ
กินข้าวร่วมญาติพี่น้อง สนใจเฮฮา ก่อนสิเดินทาง
อืมผักอะไรครับ
กินกับแม่แต่ว่าแม่ว่ากินโอวัลตินกิน นี่แหละบ่ยอมกินพี่น้อง นั่ง แนมป่าอยู่ บ่ยอมกิน
เอ้า
มกสมองหมูก็แซ่บเด้อนี่เด้อผู้ใดเฮ็ดนี่ผู้ใดเฮ็ดน่ะหน่อยเด้อนี่
นี่เป็นเต้ มายายก่อนเร็ว
แอบอ่อนๆเด้
ฝีมือน่ะหน่อยเด้อเนี่ย
เที่ยวในกับยายก่อนเลยครับไปกลับกรุงเทพ ผมอยากกินหอดนะเด้อ อยากกินหอดเต้เด้อ
อ๋อ หมูเรื่องเต้
มาฟัง
อืมเป็นไงล่ะป้าเนี่ย
เขาบ่ทันเป็นบ้าวเนาะแม่
ร้านเป็นไส้ม่องไม่ไปบ้าง
อืม
ไม่ไปไม่ไป อืม
ห่วงหลานชาย
อืม แล้วเหมียนก็จะไปไส้ม่อง
อืมห่วงหลานชาย
อืม เต้ดีไปแล้วว่าไม่ไปไม่ไปแล้วว่าไปแล้ว
พี่ซื้อบ้าง ไปซื้อไปมาแล้วก็ถือเดินมาแล้ว
ไป
ไปอันนี้ข้างนอก
อันเอาเอามันบอกเอาตัวกลางมันบอกจ้ะ
เรียกพยักหน้าเราสิไป นะครับ ไม่ไปไม่ไปเสียว่าไปทำ
พี่น้อง
นี่เขากินเมี่ยงกับบ่มากินได้มื้อนะ
อืมเนาะมาแล้วเราก็มาเมื่อวานนี่เด้
บ่
ว่าว่าอืม
มันขึ้นน่ะ
อันเดียว
อืม
อ๋อ
สีผักสีม่วง
แซ่บแซ่บ
อืม
อืม
เอา
ผักสีม่วง
เบิดเลยสมอง
มันคือผักหอมกุ้ง
น่าหนุนเลยน่าหนุนปังหอม
อืม
คือผักสะแงว่าจะ
ไปหอมกุ้ง
ได้หลาย
ว่า
พี่น้อง
กินก็จังผักสะแงเนาะ
เออมันงามเด้
อืม
อืม
ตำได้กุ้ง
น้ำกุ้งคือกันนะ
อืมผักสัญญาณน่ะเอามาเสียงมาใหม่ยังแซ่บ
กุ้งสดนะ มีเส้นนะ
นี่เนาะ
มันจะเป็นด่างๆเห็นไหมงามเนาะ
อืมน่า
มันถือคุณเนาะ กินผักค่ะพี่น้อง
เมื่อใดอ่ะเฮ็ดตั้งของมาเด้อ ว่างคักเลยนี่นะครับ เดี๋ยว กำแพง
ผักหลายค่ะพี่น้อง
กำแพงเมืองจีน
<laughs>
เจ้า
ผักหลายผักหลายอันซ่อนผักพี่น้อง
เย็นเนาะ
เอ้าครับเก่าไปเนี่ย เอาอีกไหม ดอกขาว
เออนั่นแหละ
อืม
ต้มให้เลย
อืม
ไม่เตะได้มาจะมาลวกอะไร
อืม
มัน
อืม
มากินแกงสายบัว
มันละอิ่ม คือกินย่างปลาส่งกับอัน
ก็หลับตาแต่จะมากระดาษซ้ำเนี่ย
ปลา
กินแต่เด็กค่ะแท้
เมื่อยเดี๋ยวจังได
เนาะคุยป่น
ตอนนี้จะโมงจะว่า
มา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 
ตื่นตื่นเช้าก็กินเลยหิวเนาะ
เออ
ถ้าเราตื่น
ถั่วฝักยาว
ตาม
คันบ่คันบ่กินมันแสบท้องก็มันแบบว่า ออกหอนท้อง
เมื่อคืนไปกินข้าวแดงมา
กินอยู่ได้ล่ะ
อืมจำครับ นุ่ม
เออไปโรงเรียนมันว่าสิไปหาเพิ่นดอกนี่สิพาไปตัดผมแล้ววัน
อืม พี่น้องของดีมีประโยชน์เยอะ
เจ๊เจ๊ว่ากินบ่วะ ไป บ่แท้ให้กินมันบ่อืม
อืม
อ้าวอยาก
อืม อืม
กินเด้อสิเดินทางแล้วเด้อ กินผักพี่น้องกินผักเอาซ่อนผัก
เอาใส่หัวอย่างเดียว
อ่า เป็นหอดบ้านแล้ว
เออมันยืนหอด
มันกินหอดบ้านแล้ว
ยืนหอดพอแล้ว
หอดบ้านแล้ว
มาโดนหลาย
อืม
อืม
อืมมาโดนนายขึ้นหอดบ้าน
อืม ทำมือมายังไม่สนใจเลย
แม่กินแล้ว แม่จะกลับ
พี่น้อง
สงกรานต์
ผักกระเดาค่ะผักกระเดา
สงกรานต์มาอีกไหมผมไม่สนใจเนาะ
เดือนพอดี เดือนหนึ่งพอดีอ่ะ แล้วมาวันที่มาวันที่แปดเออ
รอบๆแล้วอีหลีตัวนะ แม่นแม่น
ความสิอีกสองมื้อเดือนหนึ่งมื้อนี้วันที่หก
แม่น
บ้านนั่นน่ะติ
อืม
ข้าวเดียวนะ
อืม
แต่ว่าข้าวเดียวดิ
ไม่ว่าเดือนหนึ่ง
อันนี้ก็ประสูน้ำพริกพี่น้องน้ำพริกก็ผักอืม สิเบิดละพี่น้อง
อืม
แซ่บอืม
ยางเต้ยนี่ว่าถุงยาเขาลอยมีอยู่
วันนี้เนี่ยที่ไม่กินร่วมกันในแบบนี้
เสือไม่พูดเพิ่นมีเสือกันหนาว
นี่ละ
แม่
น่ะ
อืม
เขาเบาฮะ
โดนนี้ที่ไม่กินร่วมกันกับเจ้าเนี่ย
จักเขา เจ้าถิ่ม
มึงมาเก็บเอา
เออ
เจ้าหันหลังใส่เรียน
อืม
มึงถิ่มมึงทัน
น่าก็
เลย
เอาพี่น้องกินแล้วประหยัด
กินเต็มอยู่
มันกินแล้ววะ
มาถึงเก็บ
พ่อแม่เราไปกินเราไม่ยอมกินแล้วนางเต้ย
เก็บไปให้เขาโอ่งใช่นะเขาโอ่งเขาบักนี่
เออ เขา
เกี่ยวหมากเต้
แม่
บักนี่บักต้นเน่า
ยพี่น้อง
เขาคือบอกมัน
เขาบอกหู
เขาคุกงานเดี๋ยวเข้าเข้า
ไปยืนต้องให้
ขนาดจะเก็บไปซักไป มันมีสองถุงก็ถุงเนี่ย
ให้เขาบอกองค์สิ
แม่น
หม้อเราสมัครเป็นยังสิดี
พี่น้องเพิ่นบอก
อืมร้านเพิ่น
ที่เป็นงานแล้ว
แม่นบ่
ลูกอ้ายนะ
อ่า
เขาคือมาเก็บเอา
กินมาได้มาได้มา
ว้ายมาจังไหนเนาะเขาบ่อันผู้อนุญาตเขาสิกล้ามาซั่นบ่
อืม
มันแกงไส้บัว
แต่ว่ายึดในหันละ พี่น้องเพิ่นบ่นี่บ่จัดเลย
อืม มัน
ฮะ
อ่ะ
เออเอา
ปลากินแล้ว
เออเออ
พี่น้อง
ก็เบิดเนี่ยหลาย นั่งเอากินหลาย
กินข้าวร่วมญาติ ก่อนจะเอาเดินทางกลับกทมค่ะพี่น้องทุกท่านทุกคนก็สิเสียง
นุ่มครับ
สนใจให้ห้ากันเนาะสนุกสนาน
อืม
นี่เขาก็นำพริกพี่น้องแซ่บครับผักหลายผักหลายค่ะ ผักสดพี่น้องผักสด
มันคือผลไปวัดเดือดร้อนของมัน
มีสารพัดผักพี่น้อง
อันรถอันรถได้ใช่นี่เมื่อวานกรุงเทพแทนไม่ใช่
มีทุกอย่าง
เมาเหม็นสลบก่อน
สายบัวสดๆก็มีค่ะพี่น้อง
ไปล้างน้ำมือ
สายบัวก็ม
เจ้าว่าจะล้างแล้วนะใช่เจ้าก็ไปได้จะไป
ี ทุกอย่างทุกอย่างพี่น้องอันนี้มก
ฮะ
เจ้าก็ไปได้
สมองหมูเฮ็ดเองค่ะพี่น้อง
ครับ
มีผู้ใดมีผู้ดังน้ำเจ้าวะ
ซื้อมาเฮ็ดเอง ผักดองค่ะพี่
นี่
เออจะได้ตัวแม่เจ้า
น้อง แกงสายบัว
นะครับว่าเหม็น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 
น้ำพริกปลา ปลาสดๆปลาช่อนค่ะพี่น้อง
ฮะ บ่สิ้นเลย
มันมัน ปีนึงพอดี
ทุกท่านทุกคนเนี่ยบาดกราบขอบคุณขอบคุณนะคะเด้อที่เขามารับชม
เหม็นความเหม็นนี่ปีนึงพอดีอ่ะ
โอ้ยจะเป็นปี
ก็ยาบาด ยาบาดขอลงคลิปด้วยค่ะเด้อพี่น้อง
โอ้ยว่า
เสียงก็อาจสิดังนะพี่น้องน้อยกินข้าวกับญาติ
หนูก็ว่าแมน
แต่
ซากสัตว์ก็ว่าแมน
ค่ะพี่น้องร่วมญาติก่อน
กินแต่กินใน
มันเหม็นมาจาก
สิกลับกทมค่ะพี่น้อง
แต่ยินแล้วบอกตั้งปีแล้วอี
ร่วมญาติกินข้าวกับแม่
มันเหม็นมาจาก
นะ
ค่ะพี่น้อง
กันในรถนี่แหละ
เนี่ยนั่งจุ๋ยอยู่เนี่ย
ซากสัตว์ตายก็ว่าแมน
ขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคน
ที่แรกแก
ปีนึง
ค่ะ
ว่า
การซากสัตว์มันมันหายไปแล้ว
สวัสดีทุกท่านทุกคนทุกการรับชมนะคะ
กับหนูตาย
พี่น้องสวัสดีค่ะ
แม่ที่แรกแกว่า